เสียงปี่บรรเลง พร้อมเสียงทับกลองโมงแตระเข้ามารับตามจังหวะร่ายรำของโนราตัวน้อย ที่ผสานทั้งความอ่อนช้อยและความเข้มแข็งไว้ในท่วงท่าอันเป็นเอกลักษณ์
แล้วสักครู่ ช่วงท้ายเชื่อว่าน่าจะมีทีเด็ด สำหรับโนราซึ่ง
เพราะเป็นหนึ่งในศิลปะการแสดงพื้นบ้านอันโดดเด่นของพัทลุง มโนราจึงได้รับเลือกให้เป็นการแสดงเบิกโรง ในพิธีเปิดงานสมัชชาคุณธรรมครั้งที่หนึ่ง ภายใต้คำขวัญที่นิยามทั้งตัวตนคนพัทลุงและเป้าหมายของเมืองที่จะขับเคลื่อนไปสู่ เมืองลุง เมืองบายใจ
โนรามันเป็นความเนิบชาแข็งแรง แล้วบอกถึงความเป็นคนพัทลุงได้ชัดเจน
เลยเรากำหนดว่าเมืองลุง เมืองบายใจกินเกมนอนหนุน บนพื้นฐานของความพอเพียง
วิถีแบบบ้านๆเรียบง่ายเป็นธรรมชาติที่ผู้คนยังคงใช้ชีวิตยึดโยงผูกพันกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอยู่ร่วมกันอย่างเกื้อกูลสามัคคี คือคุณงามความดีที่สัมผัสได้จากลานวัดลานแซะในวันนี้ เพราะงานสมัชชาคุณธรรมเป็นพื้นที่เปิดให้ชุมชนและองค์กรต่างๆในพัทลุงนำสิ่งดีที่มีอยู่และองค์ความรู้จากแต่ละพื้นที่มานำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากกันและกันทั้งยังเป็นจุดต่อเชื่อม รวมคนดีมีใจอาสามาช่วยกันขับเคลื่อนบ้านเกิดเมืองนอน ไปสู่เป้าหมายที่คนพัทลุงเป็นคนกำหนด มีการประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันของภาคีเครือข่าย สามสิบเอ็ด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ หนึ่ง โรงพักคุณธรรม เพื่อขับเคลื่อนพัทลุงไปสู่เป้าหมาย เมืองลุงเมืองบายใจ มีวินัยบนความพอเพียง นับจากนี้ไป นี่คือก้าวแรกของกระบวนใหญ่ในการสร้างสังคมคุณธรรมที่เริ่มออกรวง
ข้อสองเป็นข่าวจากการลักทรัพย์
เรื่องจังหวัดคุณธรรมไปนะ
ก่อนมาถึงจุดนี้ได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของคนเล็กๆจากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ท้องถิ่น และภาคประชาสังคม โดยมีศูนย์คุณธรรมเป็นหนึ่งในกัลยาณมิตร ลงมาชวนคิดชวนตั้งคำถามใหญ่ เริ่มจากการร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์คุณธรรม อะไรคือปัญหาของเมืองพัทลุงอะไรคือทุนความดีที่มีอยู่ ร่วมกันค้นหาเป้าหมายร่วม และแสวงหากลไกในการขับเคลื่อน
มันต้องสองพลังประสานกันถึงจะเดินได้
ผมว่าตรงนี้อาจหยิบพื้นที่เหล่านี้มามาเหมือนกันต้องมาเจียระไนของตัวเองให้ชัด
จุดเปลี่ยนสำคัญเนี่ยถ้ามองแล้วจริงๆเนี่ยก็คือว่า ชุมชนน่ะต้องตระหนักร่วมและคิดว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยถ้าเราไม่ทำวันนี้มันจะส่งปัญหาในอนาคตได้
เราเข้ามาจัดประชุมคณะทำงานเพื่อทบทวนถ้าเราจะเคลื่อนในระยะที่สองเนี่ยเราจะเคลื่อนอย่างไร เราก็ได้พื้นที่ดีๆมาสามสิบเอ็ดตำบลกับอีกหนึ่งองค์กรวันนั้นก็คือหนึ่งโรงพักแต่เรื่องที่เราจะทำร่วมกันเหมือนกับเป็นวาระของจังหวัดเราขอประกาศทั้งสามเรื่องนะหนึ่งจะสร้างวินัยเรื่องการจัดการขยะของคนพัทลุงอันที่สองเราจะสร้างวินัยในการใช้รถใช้ถนนเรียกว่าวินัยจราจรของคนพัทลุงอันที่สามเราจะรณรงค์ ไปสู่วิถีความเป็นพอเพียงด้วยการอนุรักษ์ ความเป็นไทยให้แต่งกายแบบผ้าไทยและผ้าถิ่นพัทลุงกัน เรื่องอะไรที่มันดีๆอยู่แล้วมันหายไปเออ
เพราะเห็นร่วมกันว่าชุมชนคือจุดเปลี่ยนและเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความเปลี่ยนแปลง การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อทำตัวชี้วัดตำบลบายใจ จึงเป็นการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างศักยภาพชุมชน ด้วยการให้เครื่องมือในการค้นหาทุนดีในพื้นที่กำหนดเป้าหมายและตัวชี้วัดว่าความสุขของชุมชนคืออะไร และจะขับเคลื่อนชุมชนภายใต้นโยบาย เมืองลุงเมืองบายใจได้อย่างไร
อยากไปทำอะไรก็คือจะทำแป้นสี แป้นสีความดีของตำบลเราก็คือตำบลบ้านเปล่าเนาะทำแป้นสีตำบลเนื้อสองทำปฏิทินความดีของตำบลบ้านเปล่าเนาะ
และก็มีบ้านหมู่บ้านธนาคารขยะ
สานต่อในเรื่องของการรักษาวัฒนธรรม
เพื่อที่จะให้เขาได้ทำชุมชนของเขาให้เป็นต้นแบบในการจัดการ
เมื่อมีเครื่องมือดีอยู่ในมือ มีเป้าหมายดีอยู่ในใจ หลายพื้นที่จึงเริ่มวางจังหวะการเดินก้าวต่อไป ที่ตำบลพญาขันมีการขับเคลื่อนเรื่องการจัดการขยะลงสู่การปฏิบัติจริง ทั้งในระดับครัวเรือนและในโรงเรียน นี่คือธนาคารขยะของโรงเรียนบ้านควนถบที่เปิดให้บริการรับฝากขยะรีไซเคิลทุกเช้า ซึ่งขยะส่วนใหญ่เด็กๆและผู้ปกครองได้ช่วยกันคัดแยกมาแล้วจากที่บ้าน
เป็นผู้จัดการธนาคารขยะครับ
เป็นฝ่ายบัญชีค่ะ
ดูแลเจ้าหน้าที่ รับผิดชอบทุกอย่างครับ
ถ้าเราแยกมาเสร็จแล้วเขาก็จะชั่งแล้วก็ไปตั้งไว้ที่ตำแหน่งต่างๆค่ะ
ธนาคารขยะของโรงเรียนวัดควนถบเกิดขึ้นจากความเห็นร่วมกันของโรงเรียน เทศบาล และกองทุนสวัสดิการชุมชน ว่าขยะคือปัญหาใหญ่ของชุมชนที่จะต้องเริ่มปลูกฝังกันตั้งแต่เด็ก เครือข่ายความร่วมมือจึงเกิดขึ้น โดยเทศบาลจัดทีมลงมาให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ กองทุนสวัสดิการสนับสนุนงบประมาณจัดตั้งกองทุนธนาคารขยะ มีกรรมการโรงเรียนเป็นที่ปรึกษา ส่วนการดำเนินงานอยู่ในมือของเด็กๆ
คือวัตถุประสงค์หลักของกองทุนสวัสดิการกับเทศบาลนั้นตั้งเอาไว้ว่าอยากจะให้นักเรียนเนี่ย มี วินัย ในการออมแล้วก็รู้จักการรักษาสภาพแวดล้อม ของชุมชน
ถึงกี่แล้วว่าขยะมันเยอะเกินเกินแต่ว่าทุกคนไม่มีส่วนรวมกันไอ้ไอ้หลอดจุดนั้นได้แหละก็คือบ้านเราอะขยะต้มล้วนหล่อนเมืองอีกไม่กี่ปี
ที่โรงเรียนเรารับฝากขยะค่ะและสามารถทำให้เป็นเงินได้ค่ะ
ขยะที่นำมาฝากเป็นประจำจะกลายเป็นเงินที่งอกเงยขึ้นทุกวัน เมื่อครบปีกองทุนสวัสดิการมีนโยบายจ่ายเงินสมทบให้กับเด็กๆเพิ่มขึ้นเพื่อเสริมแรงการทำสิ่งดี
ไอ้ไอ้การจัดการขยะนี่จริงๆแล้วขยะนี่เป็นเพียงสื่อ แต่แต่เบื้องหลังของการจัดการขยะนี่คือการสร้างจิตสำนึก ให้คนมีคุณธรรมมีจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง รับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อประเทศชาติ
ส่วนขยะจำพวกใบไม้วัชพืชและเศษหญ้าที่ย่อยสลายได้จะนำมาพักไว้ในบ่อปุ๋ยอินทรีย์ทิ้งไว้จนได้ที่จนกลายเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีก็จะนำกลับไปบำรุงดินในแปลงเกษตรให้พืชผักที่ปลูกไว้ได้เติบโตงอกงามกลับคืนมาเป็นอาหารมื้อกลางวันแสนอร่อยของทุกคน นี่คือการจัดกระบวนการเรียนรู้เรื่องการจัดการขยะอย่างชาญฉลาดโดยให้เด็กลงมือทำจริงและได้รับผลจริงเพื่อปลูกจิตสำนึกเรื่องวินัยและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมลงในใจเด็กๆ ที่บ้านเกาะทัง ตำบลนาโหนด มีกลุ่มคนทำงานเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนที่เข้มแข็ง นี่คืออีกหนึ่งทุนดีของพัทลุง จากกิจกรรมปลูกฝังการรักการอ่านของห้องสมุดใต้ถุนบ้านเมื่อหลายปีก่อน วันนี้ขยับมาสู่เครือข่ายพัทลุงยิ้ม ขยายพื้นที่สร้างสรรค์ออกไปร่วมกับกลุ่มเด็กและเยาวชนใน สิบสี่ ตำบล โดยมีเป้าหมายเพื่อปลุกพลังสร้างสรรค์ในตัวคนรุ่นใหม่ ให้กลับไปสร้างสื่อดี ภูมิดี พื้นที่ดีๆ ในชุมชนตนเอง
เด็กเยาวชนเป็นเป็นวัยที่กำลังแสวงหา พื้นที่กับตัวเองกำลังต้องการพื้นที่ทางเลือกการที่เราเปิดพื้นที่ให้เขาได้มาเจอกันแล้วก็ได้ มีความคิดใหม่ๆร่วมกันเขาก็สามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องสร้างสรรค์ได้
เครือข่ายพัทลุงยิ้มยังเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนเรื่องการนุ่งผ้าไทยในวิถีพอเพียงด้วยการชักชวนคนรุ่นใหม่ให้หันมานุ่งผ้าไทยผ้าถิ่นนุ่งให้เป็นนุ่งให้สวยภายใต้แคมเปญรณรงค์นุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นปลุกเยาวชนให้กล้าทวนกระแสสังคม
จริงๆมันหายากมากเลยนะคนที่จะกล้าเอาผ้าถุงแบบมานุ่งโดยที่ไม่แคร์สายตาคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมีเพื่อนมันก็ได้เพิ่มความมั่นใจโอเคใส่แล้วแบบมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแล้วก็ที่สำคัญพอนึกย้อนไปแล้ว เออเมื่อก่อนแม่ก็ใส่แล้วผ้าถุงอะเต็มตู้แล้วทำไมไม่ได้เอาออกมาใช้เลย
ละเลยเรื่องเดิมๆในชีวิตไปเร่งรีบกว่าเรื่องข้างนอกพอวันหนึ่งถูกกระตุกด้วยผ้าถุง แล้วทุกคนก็หันกลับมาเออใช่ผ้าถุงมันเป็นเรื่องของเรามันเป็นเรื่องเรื่องบ้านๆที่เราเคยกระโดดข้ามมันไปเราถอยหลังกลับมา แค่เราเปลี่ยนเด็ก แล้วเด็กก็กลับไปเปลี่ยนผู้ปกครอง
กระแสการทวงผ้าถุงคืนได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทั่วเมืองผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook จนเกิดปรากฏการณ์โพสต์แชร์ไลค์การนุ่งผ้าถุงของคนพัทลุงอย่างต่อเนื่องกลายเป็นกระแสที่ทั้งคนรุ่นใหม่และคนรุ่นเก่ายอมรับ
ไม่คิดเลยว่ายอดแชร์ยอดไลค์มันจะเยอะมากผลตอบรับมันโอเคอะค่ะแบบมีผู้ใหญ่เข้ามาชมโอ้เราชื่นใจจัง
บางเรื่องไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ แค่สลัดกางเกงแล้วก็นุ่งผ้าถุงเดิน มันก็สร้างกระแสได้
ตัวอย่างกลุ่มเยาวชนเขาเจียกเรียกยิ้มที่กลับไปจัดกิจกรรมพื้นที่นี้ดีจังในตำบลตนเองคือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคนรุ่นใหม่เหล่านี้ไม่เพียงแต่คิดดีทำดีเปี่ยมพลังสร้างสรรค์แต่ยังคงความสดใสคล่องแคล่วในการทำงานร่วมกับรุ่นพี่รุ่นน้องรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนการนุ่งผ้าถุงไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงานขณะเดียวกันกลับสร้างคุณค่าใหม่ให้กล้าพอที่จะเป็นตัวของตัวเองเรียบง่ายงดงามบนวิถีพอเพียงแบบคนรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ทุกวันนี้การรณรงค์นุ่งสิ้นไม่นุ่งสั้นได้แพร่ออกไปอย่างกว้างขวางในวันพระและงานบุญงานประเพณีคนส่วนใหญ่หันมานุ่งผ้าถุงเข้าวัดกันทุกพื้นที่เมื่อรวมกับการรณรงค์แต่งกายผ้าไทยในทุกหน่วยงานภาครัฐทำให้การนุ่งผ้าไทยผ้าถิ่นกลายเป็นกระแสหลักในการขับเคลื่อนเมืองลุงเมืองบายใจ
เรามองว่าจังหวัดคุณธรรมเนี่ย ขับเคลื่อนได้มันมีหลายช่องทางเพราะฉะนั้นการที่เราทำงานกับเด็กเราก็สามารถสอดแทรกเรื่องคุณธรรม เด็กก็ก็เกิดการเรียนรู้ในระหว่างการทำกิจกรรมว่า คุณธรรมนี่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ณวันนี้เนี่ย เกิดการตื่นตัวเพิ่มขึ้น นะครับแล้วเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขยะเนี่ยถ้าเราไม่แก้ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเรายังยังติดหลุมกับปัญหาอยู่ก็เลยว่าถ้าจะทำเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนทำได้ จังหวัดพัทลุงเนี่ยก็ไปสู่สังคมบายใจได้
เรื่องของวินัยจราจรก็เหมือนกัน เราก็ตั้งเป้าหมายว่าคนพัทลุงจะต้องปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และต้องใช้รถใช้ถนนอย่างถูก กฎระเบียบ วินัยจราจร อุบัติเหตุบนท้องถนนในพัทลุงจะต้องเป็นศูนย์ ตั้งเป้าไว้ท้าทายสูงมาก หลายคนก็บอกเอ้ยมันจะสำเร็จเหรอบอกความสำเร็จอยู่ที่เราไม่ได้อยู่ที่ เป้าที่เราตั้งตั้งอะอยู่ที่เราเราจะเดินไปสู่ตรงนั้นหรือเปล่า
คือส่วนหนึ่งของกระบวนการขับเคลื่อนเมืองลุงเมืองบายใจที่กำลังก้าวไปข้างหน้ารวดเร็วบ้างเนิบช้าบ้างก็ขึ้นอยู่กับบริบทของพื้นที่และชุมชนในทุกพื้นที่ที่ประสบความสำเร็จในการขับเคลื่อนเรื่องดีๆล้วนมีปัจจัยร่วมคือเกิดจากความรู้ความรักและความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายที่ลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของปัจจุบันและอนาคตของตนเองเพราะมีแต่คนพัทลุงเท่านั้นที่จะร่วมกันแก้ปัญหาที่อยากแก้ทำความดีที่อยากทำเพื่อขับเคลื่อนจังหวัดพัทลุงในฝันให้เป็นเมืองบายใจได้จริงๆ